สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นไงคะวันนี้ จะแรมจำว้าวไหมคะ วันนี้ค่ะ เมื่อคราวที่แล้วเราติดกันไว้ที่การตั้งเป้าหมาย ให้เรารู้แล้วว่ามิติชีวิตของเรามีมากมายนะคะ บ้างก็ให้เป็น แปด มิติ บ้างก็ให้เป็น สิบ มิติแล้วแต่ว่าเราให้ความสำคัญหรือให้คุณค่ากับอะไรในชีวิต เมื่อเรารู้แล้วว่าเราอยากเป็นแบบไหนเราอยากเป็นแบบไหน ณวันนี้ถึงวันที่เราจะต้องให้คะแนนตัวเองอ่าให้คะแนนตัวเองคือยังไงคะ อย่างสมมุติในวงล้อนะใน Wheel of Life นะคะ หรือเทคนิคของ Paul J. Meyer นะคะ Paul J. Meyer เนี่ยเขาจะเรียก Wheel of Life ก็คือว่ามิติชีวิตเนี่ยเป็นเหมือนกงล้อที่จะพาเราขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่เราปรารถนาใช่ไหมคะ ทีนี้ชีวิตที่เราจะเดินไปข้างหน้า ล้อมันต้องเป็นรูปร่างแบบไหน ก็ต้องเป็นล้อกลมๆถูกไหม แต่ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ balance ชีวิตนะทุ่มงานก็พุ่งไปฝั่งเดียวเลย ในขณะที่เวลาส่วนตัวก็ไม่มี ไม่ได้มีเวลาดูแลแม้กระทั่งตัวเองนี่พูดถึงตัวเองเลยนะคะ ในก่อนหน้านี้ที่คุณก็ต้องมาดิวกับตัวเองเนี่ย เพราะว่าเราอะใช้ชีวิตไม่สมดุลอ่ะทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไร เราก็ใช้ชีวิตของเราไปวันๆ เราก็ไม่รู้หรอก วิธีที่จะทำให้รู้ง่ายที่สุดคือการเขียนมันลงมาค่ะอ่าเขาเรียกว่า power of writing นะคะ การเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหัวหรือในชีวิตจำแนกแจกจ่ายออกมาเพื่อที่ทำให้เราได้เห็นมันชัดขึ้น ทีนี้วิธีการเขียนอ่ะเดี๋ยวครูจะขึ้นสไลด์ของของ มิสเตอร์ Mayer นะคะ พอเขาขึ้นมาเนี่ยเป็นสไลด์แบบนี้ เราลองดูลงไปเลยนะคะว่าในแต่ละมิติของเราเนี่ยเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่นะเช่น มิติครอบครัว วันนี้ ถ้าเต็มสิบคือมีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความสุขแบบที่เราปรารถนานะมันเป็นลักษณะแบบไหนอ่ะสมมุตินะคะว่าในมิติของครอบครัวนะคะเต็มสิบคือแบบแบบที่เราชอบเลย แบบที่เราปรารถนาเลยศูนย์คือ แย่มากห่วยแตกหรือไม่มีครอบครัวเลยด้วยซ้ำนะคะไม่มีความสุขในมิตินี้เลยเนี่ยอันนี้คือศูนย์ คุณลองให้คะแนนตัวเองดูว่าในแต่ละมิติ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะคุณพอสไว้ก็ได้แล้วคุณลองเขียนดูแล้วลองดอทนะบางสมมุติการงานของคุณคุณอาจจะให้อยู่ที่แปดการเงินของคุณอาจจะให้อยู่ที่หกสมมุติว่าเป็น เป็นได้เงินมาบ้างแหละมีพอกิน แต่อาจจะไม่มีพอเก็บอาอาจจะอยู่แถวๆห้า หกถูกไหมแต่ถ้าเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆสามอ่าคุณลองให้ไปตามมิติต่างๆแล้วพอคุณจุดไปตามมิติต่างๆแล้วลองลากเส้น ดูสิคะว่าวงล้อชีวิตของคุณเนี่ยมันบูดเบี้ยวหรือมันเป็นวงกลมที่สวยสมบูรณ์พร้อมที่จะเคลื่อนไปข้างหน้ามากแค่ไหนพอสตรงนี้ไว้นะคะแล้วลองลงมือดอทจุดเจาะไปเลยค่ะว่าชีวิตของคุณตอนนี้ล้อของชีวิตเป็นแบบไหน โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะใครมีวงล้อที่โอ้โหสมดุลมากศูนย์เท่าๆกันอย่างสม่ำเสมออันนั้นไม่ได้นะคะนี่ไม่เรียกว่าสมดุลนะคะเรียกเหือดแห้งนะคะ เราลองดูค่ะว่าวันนี้วงล้อของเรามันสมดุลพอที่จะวิ่งไปข้างหน้าหรือยัง ถ้ายังเราก็ต้องมาถามตัวเองแล้วว่าทำอย่างไรล่ะมันถึงจะเป็นวงล้อที่สมดุลขึ้นมา หน้าที่ของเราค่ะคือการถามตัวเองว่า แล้วเราต้องทำยังไง เราถึงจะได้สิบหรือแปด เก้า สิบในทุกๆมิติของชีวิตแต่ก่อนที่เราจะถามว่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นแปด เก้า สิบเราต้องถามคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ แล้วอะไรล่ะคือแปด เก้า สิบของชีวิตนะอะไรคือแปด เก้า สิบของชีวิตหรืออันนี้เราเรียกมันว่าเป็นพิมพ์เขียวแห่งชีวิตแปลว่าอะไรคะพิมพ์เขียวแห่งชีวิต คือมนุษย์เราทุกคนเนี่ยเราจะมีรูปแบบของความ มาตรฐานของคะแนนไม่เหมือนกันเห็นไหมอย่างสมมุติว่าในเรื่องของการเงินบางบ้านเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ถ้าผมมีเงินมีเงินกินมีเงินพอเก็บมีเงินพอใช้อันนี้ผมถือว่าสิบสำหรับผมแล้วนะบางบ้านบอกว่าโอ้ผมต้องมีพันล้านก่อนผมถึงจะให้ตัวเองเต็มสิบ นะคะเฮ้ยเราต้องมาลองดูค่ะว่ามาตรฐานของตัวเราเองเนี่ยหรือ blueprint หรือพิมพ์เขียวของชีวิตเราที่เราจะมีความสุขเนี่ยมันคืออะไรลองดูไปเขียนลงไปในแต่ละมิติเลยนะคะเช่น ยกตัวอย่างเช่น มีเวลาให้กับตัวเองนะคะ private life ของเราเนี่ยเวลาที่เราจะให้กับตัวเอง เราจะให้คะแนนเราเต็มสิบได้ต่อเมื่ออะไร เช่น ฉัน อย่างของคุณง้อนะคะฉันจะมีเวลา private life ก็คือฉันมี สามารถ อยากไปเที่ยวอยากไปปฏิบัติธรรมเมื่อไหร่ก็สามารถไปได้ นะคะหรือในแต่ละอาทิตย์มีเวลาได้อยู่กับตัวเองอย่างน้อยสองวันซึ่งตอนนี้ของคุณง้อสั่นคลอนมากเพราะว่าไปรับงานที่เกิน เขาเรียกอะไรสมมุติว่าแทนที่คุณจะกลับบ้านแล้วคุณจะได้มีเวลาส่วนตัวเนี่ยคุณจะกลับบ้านดึกแล้วก็แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวไปแล้วนั่นแปลว่าเราก็เห็นแล้วว่ามันมัน private life ของเรามันเริ่มสั่นคลอนแล้วเราถึงจะได้รู้ว่าตอนนี้เราจะต้องจัดการกับอะไรนั้นสิ่งสำคัญคือเราเราไม่ต้องกลัวค่ะว่าแบบเฮ้ยมันต้อง perfect สิมันต้องไม่สั่นคลอนมันสั่นคลอนค่ะแต่หน้าที่ของเราคือเรามีหน้าที่รู้ว่าตอนนี้อะไรในมิติของชีวิตเราสั่นคลอนเราก็ต้อง work กับสิ่งสิ่งนั้น นึกออกไหมคะเราก็ต้องไปทำงานกับมันว่าเฮ้ยตอนนี้ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่มันมันไม่ใช่แล้วนะฉะนั้นฉันต้องจัดระบบอะไรใหม่มีอะไรที่ฉันต้องปรับมีอะไรที่ฉันจะต้องเพิ่มหรือลดหรือแก้ไขอะไรในชีวิตนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องหาจุดจุดที่เราเรียกว่าเต็มสิบของเราอ่ะคืออะไรไม่ต้องไปเอาเต็มสิบของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานชีวิตเราเด็ดขาดไม่ได้นะคะบางคนเขาต้องแบบมีพันล้านเขาถึงจะเรียกว่ามีความสุขโหพวกนั้นน่าสงสารนะคะกว่าจะสุขยากมากเลยนะคะบอกวันนี้มีเท่าไหร่โอ้วันนี้มีพันหนึ่งแต่กูจะไปพันล้านโอ้โหยาวไปนึกออกไหมคะฉะนั้นถ้าวันนี้ความสุขของเราอ่ะคุณลองดูนะคะคุณลองเขียนความสุขแต่ละมิติของคุณว่า ฉันจะได้แปด เก้า สิบนะเรียกว่าคะแนนเกรดสี่เนี่ยแปด เก้า สิบเนี่ย ชีวิตฉันมันต้องเป็นหน้าตาแบบไหน อ่า ความรักอ่ะมิติความรักคุณลองเขียนดูว่ากว่าฉันจะได้แปด เก้า สิบหน้าตาของความรักของฉันมันต้องเป็นแบบไหนอ่ะลงมือเขียนเลยนะคะเขียนทุกมิติเลยว่า ไล่ไปเลยเอ่อการพัฒนาตัวเองของฉันถ้าเต็มสิบมันจะเป็นแบบไหนการได้ช่วยเหลือสังคมเต็มสิบของฉันมันต้องเป็นแบบไหนอ่ะทำให้สิ่งที่มันอยู่ข้างในหัวที่มันไม่เคยชัดจับมันให้ชัดค่ะว่ามาตรฐานของฉัน สิบของฉันแปด เก้า สิบของฉันคืออะไร เป็นไงคะ เขียนเสร็จแล้วลองดูค่ะจากตัวอย่างที่ครูยกไปนะคะถามว่าตัวอย่างที่ครูยกไปเป็นตัวอย่างที่ดีไหม คำตอบคือ ลองดูดีๆนะคะ กว่าคุณจะมีความสุขได้เนี่ย มันซับซ้อนเหลือเกินอ่ะคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นคุณจะต้องเป็นอย่างนี้เราต้องสังเกตดีๆว่าตัวอย่างที่ครูยกมาเนี่ยในกอคนนี้ เขามีข้อแม้ต่อชีวิตตัวเองค่อนข้างมากเลยนะคะค่อนข้างมากๆเลยนะคะนั้นสิ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนลองกลับมาดูวันนี้ เราอะค่ะสามารถตั้งเป้าหมายให้ตัวเรามีชีวิตที่มีความสุขยังไงก็ได้แต่อย่าให้เป้าหมายนั้นเป็นเงื่อนไขของความสุข ฟังใหม่นะคะ เป้าหมายเราจะตั้งเป้าหมายอย่างไรก็ได้เหมือนครูง้อขออนุญาตยกตัวอย่างเทียบของพระพุทธองค์นะคะพระพุทธองค์ตั้งเป้าหมายปรารถนาสูงสุดคือการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสูงสุดไหมสูงมากเลยแต่การตั้งเป้าหมายนั้นของพระองค์ไม่ได้มีผลต่อความสุขทุกข์ของพระองค์เข้าใจไหมคะไม่ใช่ว่าฉันต้องบรรลุก่อนฉันจึงมีความสุข อ่าเหมือนกับหลายคนเนี่ยสมมุติว่าฉันอยากที่จะ ทำงาน ที่สร้างผลงานระดับโลกได้ อ่าคุณตั้งเป้าหมายไว้สูงไหมสูงแต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องได้เป้าหมายนั้นก่อนคุณถึงมีความสุขฉะนั้นนะคะคุณจะตั้งเป้าหมายในชีวิตแบบไหนก็ได้คุณอยากเห็นชีวิตครอบครัวคุณมีความสุขไงก็ได้แต่การให้คะแนนในวันนี้ของคุณ นะคะขอให้เป็นการให้คะแนนอยู่บนมาตรฐานของคำว่า ให้มาตรฐานของความสุขนั้นน่ะมันแตะต้องได้ก่อน แตะต้องได้แปลว่าอะไรอ่ะยกตัวอย่างเช่นคุณลองดูในกอเขาตั้งเป้าหมายมาบอกว่า ฉันจะได้แปดคะแนนเต็ม ในแง่ของเพื่อนฝูงก็คือฉันต้องการเธอเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยอันเนี้ยฉันจะได้มีถือว่าเป็นมีเพื่อนที่ดีแล้วฉันจะเป็นคนที่มีความสุขได้แปดก็ต่อเมื่อเพื่อนเนี่ยจะมาหาฉันทุกเวลาที่ฉันต้องการ ถามว่าการตั้ง ความสุขครั้งนี้เป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า เป็นสิ่งที่คุณสามารถบังคับบัญชาหัวใจของเพื่อนหรือเวลาว่างของเพื่อนได้ไหม ไม่ได้ถูกป่ะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราจะมีสุขหรือทุกข์ตัวนี้สำคัญมาก blueprint ตัวนี้นะคะครูอยากให้ทุกคนเปลี่ยน blueprint ของตัวเอง อย่าให้คำว่า ความสำเร็จคือกุญแจสู่ความสุข นะคนส่วนใหญ่คือฉันต้องมีเท่านี้ฉันจึงมีความสุขไม่เอา เราจะกลับด้านมันค่ะเราจะให้ความสุขคือกุญแจสู่ความสำเร็จแปลว่าเราจะสุขง่ายมากเลยฉะนั้น วันนี้เราต้องดูละเป้าหมายของเราในทางครอบครัวคือฉันอยากมีเวลามากขึ้นให้กับครอบครัวลองละเอียดลงไปสิ มากขึ้นเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่ อ่ามากขึ้นเท่าไหร่อย่างสมมุติของครูเนี่ยครูมีความรู้สึกว่า ครู ถ้าได้เจอถ้าได้เจอแม่ อาทิตย์ ละครั้ง นะคะหรือเต็มที่เลยสองอาทิตย์ครั้ง เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันคุณแม่ครูอยู่ที่ปทุมธานีใช่ไหมไม่ได้ไกลมากหรอกค่ะปทุมธานีเพียงแต่ว่างานของครูเยอะใช่ไหมคะ ฉะนั้นความสุขของครูคือ ครูรู้สึกว่าเนี่ยเท่านี้ของครูอ่ะคือมีความสุขแล้วคืออาทิตย์หนึ่งเจอแม่หนึ่งครั้งแต่ว่าเราโทรคุยกันตลอดอย่างนี้เป็นต้นนะคะมีอะไรอีกอาทิตย์หนึ่งเจอแม่หนึ่งครั้ง ในหนึ่งปีได้พาแม่ไปเที่ยวอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งในที่ต่างๆแต่ก่อนครูเคยตั้งไว้ว่าต้องเป็นพาไปต่างประเทศเท่านั้นเท่านี้ แต่เราต้องดูสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญด้วยคือคุณแม่ครูอยากไปหรือเปล่า <laughs> ถูกป่ะคะเพราะแม่ครูเนี่ยตอนแรกก็เอออยากไปเราก็พาไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศไปพาไปนู่นไปนี่ปรากฏแม่ครูอายุแปดสิบกว่าแล้วท่านสุขภาพไม่ค่อยดีท่านก็บอกว่าแม่ไม่เอาแล้วนะต่างประเทศเห็นไหมคะไม่ใช่เราตั้งเป้าไว้ว่าฉันต้องพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศจริงๆมันคือการตั้งเป้าสนอง สนองนี้ตัวเองอะแต่มันไม่ได้สนองแม่จริงๆอะแม่ครูแค่อยากอยู่กับลูกแค่อยากไปหาอาหารเย็นกินกันตกเย็นไปนั่งทานอาหารด้วยกันนี่คือสิ่งที่แม่ครูต้องการนะคะฉะนั้นนะคะครูก็อาจจะลดจากต่างประเทศลงเป็นเหลือไปเที่ยวใกล้ๆที่ที่แม่อยากไปไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปอยู่บ้านไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันสักศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือแค่สองคืนก็ยังดีได้เราไปนอนเล่นพาแม่ไปเดินทะเลนั่งเล่นสระริมสระว่ายน้ำอย่างนี้เป็นต้นนึกออกไหมคะฉะนั้น เราก็ลองดูเลยว่าการตั้งเป้าของเราในแต่ละมิติมันต้องเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วยตัวของเราเองและมันต้องเป็นสิ่งที่ตรงกับ blueprint ของเราไม่ใช่ตั้งแบบภาพกว้างว่าฉันมีเวลาอยู่กับแม่ตลอดใครจะไปมีเวลาอยู่กับแม่ตลอดได้ ถูกไหมคำว่าตลอดมันคือโอ้โหทุกวินาทีหายใจรดต้นคอกันอะเห็นไหมคะฉะนั้นเวลาที่คุณตั้งภาพที่มันกว้างไปคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตคุณมันไม่เคยดีพอสักทีทำไมฉันไม่มีเวลาให้แม่เลยทั้งๆที่ในความเป็นจริง ความพอดีของคุณหรือ blueprint หรือความมาตรฐานความพอใจของคุณอ่ะจริงๆมันอยู่แค่เจอกันอาทิตย์ละหนนะหรือได้โทรคุยกันแม่คะวันนี้เป็นไงมั่งสวัสดีสบายดีไหมแม่กินข้าวยังคิดถึงแม่นะแค่นี้นะคะแม่สวัสดีค่ะจริงๆมันมีอาจจะมีแค่นี้ก็ได้ถูกป่ะฉะนั้นคุณต้องหา blueprint ที่หนึ่ง เป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ อ่าเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ความสุขของคุณต้องขึ้นอยู่กับคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเช่นบางคนไปบอกว่าความสุขของคุณในมิติของเพื่อนเนี่ยโอ้โหเพื่อนต้อง ถ้าฉันจะมีความสุขเต็มสิบได้เนี่ยเพื่อนต้องรักฉัน standby มาหาฉัน ลองเปลี่ยนใหม่ลองลองดูใหม่ เพื่อนจะมา standby หาเราตลอดไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติ blueprint ของครูเงาะคือ ฉัน ฉันรู้เลยอะ ว่าเพื่อนของฉันฉันมีเพื่อนที่พร้อมที่จะมาหาฉันในวันที่ฉัน ต้องการเขาอ่าแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วใช่ไหมฉะนั้นถ้าถามมิติในชีวิตของครูเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนถ้าเป็นแต่ก่อนครูก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลาให้เพื่อนเลยไม่ค่อยได้ไปเจอเพื่อนเลยครูก็จะให้คะแนนตัวเองประมาณ สาม สี่ แต่พอมาวันนี้เรากลับมาดูจริงๆตอนแรกเราเอาเอามาตรฐานเราไปเทียบกับมาตรฐานชาวบ้านหรือเราอาจจะยังไม่ได้ถามมาตรฐานตัวเองจริงๆเราก็เลยพูดแบบกว้างๆไปว่าเออต้องมีเวลาให้เพื่อนได้เจอกันได้หัวเราะกันแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ครูไม่ค่อยได้เจอเพื่อนแต่ครูให้คะแนนตัวเองเนี่ยแปด เพราะมาตรฐานของครูอ่ะมันถูกเปลี่ยน เปลี่ยนมาให้เป็นสิ่งที่หนึ่งคือเราควบคุมเองได้เห็นไหมคะสุขทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมเองไม่ขึ้นอยู่กับเพื่อนครูก็เลยพบว่า ฉันสำหรับเพื่อนของครูนะบลูพรินท์ของครูมีแค่นี้เลยกับเพื่อนเนี่ยคือ เมื่อเมื่อรู้ว่ามีปัญหา ฉันรู้เลยว่ามีใครให้ฉันยกหูหามีใครที่ถ้าเขาว่างฉันจะเป็น priority ของเขาคือครูต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะว่าถ้าเขาว่างเพราะเพื่อนครูก็มีลูกของเขาเพื่อนครูเขาก็มีสิ่งที่มันจำเป็นเหมือนที่เรามีอ่ะแต่เรารู้เลยว่าต่อให้มันมาไม่ได้มันจะอยากมาเนี่ยคือคำว่าเพื่อนของครูที่ครูมีต่อให้มันมาไม่ได้มันจะแบบอยากมาเฮ้ยง้อเดี๋ยวจะเคลียร์เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ให้ซึ่งครูมั่นใจว่าครูมีเพื่อนแบบนี้สองเพื่อนของครูคือเราสามารถเลือกคบเพื่อนได้ที่เรารู้สึกได้ว่าเพื่อนพวกนี้เป็นเป็นพวกเดียวกับเรา นะคะ เราทำผิดมันจะเตือน แต่ว่ามันจะไม่ซ้ำเติมนะเราใครมาทำร้ายเรามันจะยืนอยู่เคียงข้างกับเรา เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะคือคือเพื่อนที่ครูเงาะมีหรือเรามีเวลาที่เรา คุยกันว่าเฮ้ยสักเดือนหนึ่งอย่างน้อยเดือนหนึ่งมันต้องเจอกันอะนะหรือได้ไปเที่ยวทริปต่างๆด้วยกันบ้างอาจจะสามเดือนหนหรือปีหนึ่งอาจจะสองหนก็ได้ที่เราต้องไปทริปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเออปรากฏว่าพอเราตั้งบลูพรินท์ที่มันเป็นไปได้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าอืมแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนี่หว่า เราจะพบว่าไอ้กราฟของเราอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าเราตั้งมาเพื่อให้หลอกตัวเองว่าเออจริงๆฉันสุขแล้วเราต้องหาบลูพรินท์ของเราจริงๆเช่นอย่างสมมติครูบอกว่ากับเพื่อนเนี่ยถ้าปีหนึ่งได้ไปเที่ยวกันสักสองหนแต่ปรากฏว่าปีนี้ครูยังไม่มีเวลาให้เพื่อนเลยนั่นแปลว่าเราก็ต้องลงมาดูที่การทำงานจัดตารางชีวิตเพื่อที่เราอ่ะจะไปฮิตเป้าหมายที่เราปรารถนาได้ นึกออกไหมคะงั้นเราลองกลับมาดูอย่างมิติเรื่อง การงานอ่ะการงานคุณบอกโอ้โหคุณจะต้องประสบความสำเร็จคนอื่นยอมรับเนี่ยเห็นไหม คุณจะได้รับการโปรโมทสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เลยเออไอคนอื่นยอมรับเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นของคนอื่นแต่ถ้าวันนี้คุณจะเปลี่ยนบลูพรินท์ของคุณว่าคุณจะอยู่ที่งานที่เบอร์แปดของคุณได้คือเมื่อวันที่ครูยกตัวอย่างอันนี้ของลูกน้องครูนะคะเขาบอกว่า ถ้าผมจะได้รู้สึกแปด เก้าสิบเนี่ยคะแนนเกรดสี่เนี่ยก็ต่อเมื่อผมได้ทำงานที่ผมถนัดผมรักและผมก็ทำมันได้ดี เนี่ยเห็นไหมฮะมันเป็นสิ่งที่เขาควบคุมเองได้ถนัดเขารักเนี่ยควบคุมเองได้หมดเลยทำได้ดีก็คือเขาสามารถฝึกฝนเพื่อที่จะทำมันให้ได้ดีนะแล้วก็สามารถหาเลี้ยงชีพตัวเองในแบบที่ตัวเองพึงพอใจแล้วเขาก็ต้องละเอียดลงไปอีกคำว่าพึงพอใจของเขาคือเท่าไหร่ นึกออกไหมฮะพวกเราเองก็จะต้องคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะพึงพอใจของเรามันคือเท่าไหร่ งั้นพอวันนี้พอเขาเห็นว่างั้นตอนนี้ฉันก็ชีวิตฉันก็อยู่ที่แปดแล้ว แต่คนบางคนกลัวอีก อุ๊ยอย่างนี้เราก็จะไม่พัฒนาสิคะครูอ่าฉะนั้นนะคะเอาอันนี้ก่อนเราฟังอันนี้ก่อนนะคะ มันเป็นกฎเขาเรียกว่ากฎ paradox paradox แปลว่าขัดแย้งย้อนแย้งแต่ต้องการซึ่งกันและกันมนุษย์เราอะค่ะต้องรู้สึกพอดีก่อนรู้สึกอิ่มเอมกับสิ่งที่เรามีคือวันนี้ฉันมีสิ่งเนี้ยเออฉันรู้สึกชอบตัวฉันที่ฉันเป็นแบบนี้แล้วแต่ฉันน่ะสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆเสมอๆนะนึกออกไหมคะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นสุดโต่งสองฝั่งเลยว่าเฮ้ยก็ฉันอยู่แปดแล้วงั้นฉันไม่ต้องพัฒนาแล้วนะฉันโอเคแล้วพอใจแล้วอันนี้คือสุดโต่งไปกับอีกฝั่งหนึ่งไม่เคยพอใจกับอะไรเลยฉันต้องดีกว่านี้ฉันต้องดีกว่านี้พวกนี้ก็ไม่เคยมีความสุขเลยเห็นไหมคะนี่พวกแรกชะล่าใจพวกนี้ไม่เคยมีความสุขเลยแต่ถ้าวันนี้เราเอาสองสิ่งนี้มารวมกัน นะคะแปลว่าอะไรฉันชอบฉันในเวอร์ชันนี้และฉันรู้ว่าฉันสามารถพัฒนาได้เสมอ อ่าฉันสามารถพัฒนาได้เสมอฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยู่ในเอ่อเบอร์แปดแล้วคุณได้ทำงานในสิ่งที่คุณรักแล้วคุณมีความสุขคุณทำมันได้ดีคุณก็ต้องถามตัวเองอีกว่าเอ๊ะทำยังไงฉันถึงจะ ถนัดตรงนี้ได้มากขึ้นหรือขยาย สิ่งที่ฉันทำเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์โพดผลต่อตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้นนะเห็นไหมเห็นพวกนี้ก็คืออยู่ในแปดตลอดนะคะแต่เขารักษาโมเมนตัมรักษามวลให้มันเดินไปข้างหน้าตลอดสมมติวันนี้เราอยู่กับครอบครัวแล้วเรามีความสุขจัดเวลาลงตัวในแบบที่เราตั้งมาตรไว้แล้วนะคะจัดเวลาไว้เรียบร้อยแล้วเราทำไงให้มันมีความสุขได้อีกก็คือทุกครั้งที่อยู่กับครอบครัวเราอยู่กับเขาจริงๆป่ะ ไม่ใช่แค่ไปนั่งโชว์ตัวแม่หนูมาแล้วนะกตัญญูพอยังอย่างนี้ไม่ใช่เราต้องอยู่กับเขาแล้วก็ฟังเขาจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กับคนคนนั้นจริงๆนะคะหรือเราอาจจะเอ้ยขยายเวลามากขึ้นพาไปอีกก็ยังได้นึกออกไหมคะแต่ว่าแปลว่าวันนี้เวลาที่เราตั้งไว้มันได้แล้วแต่เราดูสิถ้าเรามีเพิ่มมันก็ได้อีกนะไม่ได้แปลว่าตอนนี้ที่ไม่ได้ไม่มีความสุขมีความสุขแล้วแต่ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มได้อีกนะอย่างนี้เป็นต้น เคลียร์ไหมคะฉะนั้นวันนี้ที่คุณเจอวงล้อชีวิตของคุณแล้วให้คะแนนแล้วลองดูซิว่าคะแนนของคุณน่ะเป็นการกดความสุขของตัวเองไว้หรือเปล่าตั้งมาตรความสุขไว้สูงหรือเปล่าถ้าวันนี้เป็นอย่างนั้นกลับใหม่ค่ะจงตั้งมาตรความสุขของคุณเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ถ้าสภาวะการเงินของคุณถ้าจะเต็มแปดคือฉันสามารถหาเงินนะคะได้มากกว่ารายจ่าย อ่าแล้วมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือลงทุนอันนี้คือเต็มแปดสำหรับฉันอ่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมเองได้แต่ถ้าวันนี้อันนี้คือแปดแต่ตัวคุณยังอยู่สามเพราะว่าคุณยังไม่มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้คุณก็ค่อยไปหาวิธีเพื่อที่จะพาให้คุณไปสู่แปดเช่นอ่านหนังสือเพิ่มเรียนเพิ่มหารายได้เพิ่มหรือลดรายจ่ายลงอะไรก็ได้เพื่อให้คุณไปแตะแปดมันก็จะเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ในการที่จะพาตัวเองไปถึง วงล้อแห่งชีวิตจะเป็นพื้นฐานค่ะที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและที่สำคัญที่สุดคือเราจะได้เห็นแล้วว่าอะไรในชีวิตที่เราจะต้องเอาเวลามาใส่ใจเพื่อที่จะพาให้เราไปสู่คำว่าความสุขและความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ